คนไม่มีความรักไม่มีทางซื้อประกันชีวิต ท่านลองคิดตามผมนะครับ ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่รักใคร ก็ไม่มีทางที่เขาคนนั้นเนี่ยจะซื้อประกันชีวิต แล้วก็ยอมยกผลประโยชน์ให้กับใครถูกไหมครับ เอาท่านลองคิดดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าท่านต้องจ่ายเงินปีละหลายหมื่น หรือว่าจ่ายปีละเป็นแสนบาท โดยที่ท่านเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเงินที่ท่านจ่ายไปทุกปีนั้นเลย ท่านจะยินยอมทำแบบนั้นไหมครับ นี่เป็นเหตุผลครับที่หัวหน้าครอบครัวหลายคนเนี่ยมักพูดกับผมเสมอว่าโอ้ยคุณเจฟผมตายไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เงินเนี่ยแล้วจะทำประกันไปทำไม ผมตายไปผมก็ไม่รับรู้อะไรแล้ว ช่างมันเถอะถ้าผมตายไปยังไงลูกกับเมียผมก็ต้องดิ้นรนหากันเองให้ได้ แต่ก็มีหัวหน้าครอบครัวอีกหลายคนครับที่บอกว่าคุณเจฟถึงผมจะไม่อยู่ แต่พวกเขาต้องอยู่ต่อไปได้ แล้วก็ต้องอยู่ไปได้อย่างดีด้วย ผมตายไม่เป็นไรหรอก แต่พวกเขาต้องมีชีวิตที่ดี ผมจึงทำประกันชีวิต ทุกวันนี้ผมก็ทำเพื่อพวกเขาอยู่แล้ว ก็รักเขานั่นแหละครับ ก็เลยทำประกันไว้ ผมมาตายได้ แต่ความรักและความรับผิดชอบของผมต้องยังอยู่ จะเห็นว่าคนกลุ่มหลังนี้นะครับ จึงทิ้งมรดกให้กับคนที่เขารักเสมอ ผมเชื่อเหลือเกินครับ หากเราเนี่ยเลือกเกิดในครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งได้ ผมคิดว่าเราทุกคนก็อยากเกิดในครอบครัวที่หัวหน้าครอบครัวเนี่ยรัก และก็ห่วงใยเราเสมอจริงไหมครับ แล้ววันนี้แหละครับ ท่านอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบใดครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ให้ประโยชน์มีสาระก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ผมก็จะนำเสนอความรู้แบบนี้มาให้ท่านเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ